สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้มาพบกับรีวิวงาน เอฟ เจ เจ็ดสิบเจ็ด กันนะคะ การกระโปรงยีนนะคะหนึ่งร้อยกิโลตัวนี้งานเกรด A เกรดพรีเมียมด้วย งานตัวสวยสุดๆจากป้ายฟูจิยาม่านะคะลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวดันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
จี จี เข้ามาเลย เดี๋ยวรอลูกค้าเข้ามาอีกสักแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ
ต้องบอกว่าเป็นงานที่ลูกค้าขอเข้ามาเมื่อวานเนาะ วันนี้แอดมินก็เลยเอามาเปิดให้แล้วนะ ตามคำขอของลูกค้าเลยนะ กระโปรงยีน เอฟ เจ นะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ดันหนึ่งรัวหน้าว้าวรัวหัวใจมาเลยจ้า
อืม ต้องบอกว่ารายการเนี้ยนะคะรีวิวล่าสุดคือปีที่แล้ว
โอ้โห นานมาก
นานมากจริงๆเพราะฉะนั้นวันนี้จัดให้รีวิวตามคำขอลูกค้าเลยนะคะจัดให้เลยสำหรับใครที่ขอรีวิวเข้ามานะคะวันนี้มาแล้วเพราะฉะนั้นลูกค้าขาแชร์ไปเรียกญาติเรียกพี่เรียกน้องเข้ามาดู
ใช่ค่ะ ใช
นะคะไลฟ์สดนี้ห้ามพลาดนะลูกค้าได้กระสอบรีวิวส่งฟรีด้วย
่ ใช่ค่ะ
นะคะกับงานกระโปรงยีนตัวนี้บอกก่อนว่าเป็นงานของญี่ปุ่นนะคะจะเป็นงานหนึ่งร้อยโลเลยนะคะจะเป็นงานหนึ่งร้อยโลจำนวนตัวบอกเลยว่าเยอะมากๆแล้วเดี๋ยวมาลุ้นแบรนด์ลุ้นทรงลุ้นงานหัวลุ้นงานสวยไปพร้อมๆกันนะคะลูกค้าใครเข้ามาแล้วมารัวจีจีมาเลยคุณเซนเซนสวัสดีค่ะ
อย่าพลาดเลย ใช่ค่ะ สวัสดีค่ะ
ลูกค้าเริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะคะช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างต้องบอกว่าโอ้โห
รัวมา
อากาศก็แบบ
อากาศดีนะ
เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อน
ใช่แต่วันนี้อากาศดีนะ
แต่อากาศดีช่วงนี้อากาศดีเออเขาบอกว่ากรมอุตุ
ใช่
บอกเรามาอีกทีหนึ่งอะไรนะประมาณว่าอาทิตย์นี้จนถึงสิ้นเดือนใช่ไหม
ใช่ ใช่ จะมีอากาศเย็น
จะเป็นช่วงแบบอากาศเย็นๆอากาศเย็นๆเออใครที่อยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวตอนนี้ก็คือแบบว่า ตุนของซื้อของไปขายกันนะ
ใช่ค่ะ
นะคะเริ่มแบบว่าซื้อเติมของเข้าร้านแล้วนะคะอ่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยสวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามาสวัสดีพี่เฉลิมพลค่ะสวัสดีคุณศศิวิมลด้วยนี่ลูกค้าน่ารักมากรัวไลค์รัวหัวใจกันเข้ามาอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะลูกค้ามาดูงานรีวิวตัวนี้
สวัสดีค่ะ
เอฟ เจ เจ็ดสิบเจ็ด
ค่ะ
ตามที่บอกเลยไม่ค่อยได้รีวิวบ่อยๆไม่ค่อยได้รีวิวบ่อยๆเพราะฉะนั้นต้องดูห้ามพลาด
อุ๊ยตัวเล็ก
ตัวนี้จะเป็นงานกระโปรงยีนนะคะกระโปรงยีนทุกลูกจะเป็นงานคละสั้นยาวนะลูกค้า
อ่ะ
นี่ตัวแรกโปะหัวมาจะเป็นงานเขาเรียกว่างานยีนสองสีอ่ะ
แต่ต้องยืน อ่า แบบมีลูกเล่น detail
ใช่จะเป็นงานแบบผูกเอวแบบนี้นะคะผูกเอวนี่ ผ่าหน้า
น่ารักมาก
สวยมากเดี๋ยวงานออกประมาณไหนลูกค้าห้ามพลาดนะต้องดูเลย
ใช่ค่ะ
ใครที่อยากดูรีวิวอยู่แล้วหรือมองหางานยีนอยู่นะคะตัวป้ายฟูจิก็เป็นอีกป้ายหนึ่งที่งานออกสวยงานเกรด
ผ่าหน้า
A นะคะนี่ดูสภาพนะลูกค้าช้ำน้อยนะคะช้ำน้อยเพราะว่าลายหนึ่งคือหัวกลางผ้า
อุ๊ย ใช่ค่ะ
เกรดของกระสอบนี้เป็นเกรดหัวกลางผ้านะคะหัวผ้า กลางผ้า หางมีเล็กน้อยนะคะ สภาพดี
ผ่านหน้าผ่านหลังเนี่ย
เออจะเป็นงานคลาสั้นยาวแบบนี้ เป็นงานคลาสั้นยาวจำนวนเยอะค่ะนะคะหนึ่งร้อยโลก็สองร้อย สองยี่นะคะสองยี่สองห้าโดยประมาณนะคะ บวกลบตามนะคะไซส์แล้วก็ความยาว ความหนาความหนักของแต่ละตัวนะลูกค้า ป้ายหนังมีออกนะคะงานป้ายหนังมีออก
นี่
งานแบรนด์มีออก เดี๋ยวรอลุ้นไปพร้อมๆกัน
มาแล้ว
ของเธออะไร
Uniqlo
ของเธอ Uniqlo ทรง
อ่ะ
A
มาแล้ว
เออ Uniqlo ทรง A
ทักไม่ได้ ทักแล้วแบนออก
ตัวเนี้ย เป็นป้ายแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนป้ายเขาแบบว่า
แฟชั่นเหรอ ไหน
เขาเรียกว่าอะไรนะ ดูสิ
วิ
เป็นร
น่ารักอ่ะป้าย
ี collab กับเอิร์ธ
อ๋อ เขาก็จะมีความเป็นเอิร์ธอยู่ด้วยในป้าย
เออ จะมีความแบบ ทรงแบบสวิงสวิงอ่ะ ทรงแบบ พลิ้วๆอย่างเงี้ย
<laughs>
ไซส์จะอยู่ประมาณนี้เลยลูกค้าค่ะ S M L X L นะคะ ไซส์ S M L X L คละตัวสั้น คละตัวยาวนะคะ งานสวยคละสีด้วยนะคะ งานคละสีด้วยทั้งยีนสีเข้มแล้วก็ยีนสีอ่อน นะคะ
วานติดกระดุมตัวนี้ให้หน่อยจ้ะ
ตัวนี้จะเป็นงานไซส์เอเชียนะลูกค้านะคะ ไซส์สาวๆวัยรุ่นบ้านเราเลย
ใช่ค่ะ
ใครที่ ขายแบบกลุ่มวัยรุ่นอยู่แล้วอะเน้นงานแบบแฟชั่นอะแนะนำงานญี่ปุ่นตัวนี้เลย เพราะว่านอกจากแบบจะสวยงานจะสะอาดมากด้วย
ค่ะ
งานสะอาด งานพร้อมขายนะคะ ซักน้อยซ่อมน้อยทำน้อยต้องเล่นงานฟูจินะ นี่
ใช่ แทบไม่ต้องทำอะไรเลย
ตัวยาวก็ออกประมาณนึงเลยนะ ตัวยาวออกประมาณนึงเลย
ตัวยาวนี่ตัวทำกำไรเลยนะลูกค้า
อืม ลูกค้าจะอยากได้งานตัวยาวเยอะ
ใช่ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเน้นแบบแนวแบบอย่างเงี้ย วาย ทู เค แนวแบบวินเทจคีดนะ
โอ้ ย น่ารัก
แนว เก้าสิบ นะคะ
ไปห้อย
ก็จะเน้น เขาเรียกว่าอะไร คัดแบบคัดทรงอะขายได้เลย
ใช่ใช่
นะ ส่วนตัวยาวคุณพี่ก็ขายทำราคากันได้ วันนี้มาเปิดรีวิวแล้วนะสำหรับ เอฟ เจ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าใครอยากเหมาตัดล็อต
งานแฟชั่น
หรือว่าซื้อสิบสอบ คุณพี่ได้ราคาส่ง
นี่ตัวนี้
คุณพี่ได้ราคาส่งไปอีก
กระดุมแบบแน่นๆเลย
ตัวยาวมี นะ
งานแฟชั่นมาก
อุ้ยแล้วสวยมากอะดูดิคุณพี่ดูยีนนะ
ใช่
ยีนไม่ช้ำเลยค่ะ ยีนไม่ช้ำเลย ยีนออกดีแบบเขาเรียกว่าอะไรยีนสภาพดีอะ
ใช่ค่ะ ยังใหม่ยังสวยอยู่เลยลูกค้า
เออ แล้วก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ในไลฟ์นี้เลยนะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายมีนาทีทอง
โอ้โห
พิเศษพิเศษให้อีกเนี่ย ป้าย จี ยู
ได้ยินแล้วบอกต่อลูกค้า
ใช่ ใครที่อยู่ในไลฟ์นะคะ ได้ยินแล้วบอกต่อกันเลยมีญาติเรียกญาติ
บอกต่อเลย บ่ายนี้เรามี
มีน้องเรียกน้องมาช่วยกัน ซี เอฟ นะ
ใช่ เตรียมตัวเลยรับสินค้าราคาถูกนาทีทองไปตอนบ่าย
อ่า นี่
นี่อันนี้เป็นแบบเหมือนเก็บหน้าท้อง
งานยีนตัวนี้ลูกค้าขาขายได้เขาเรียกว่าอะไรนะทั้งแนวแฟชั่น
ค่ะ
นะแล้วก็ใส่แบบลำลองอ่ะ
ใช่
มีจะออกไปทางแบบว่ายีน ยีนสีเข้มสีอ่อนคลาทรงนะคะทั้งแบบทรงสอบนะแบบ
อันนี้มีปัก
บานๆนะเอาไปแมทได้ขายยกเซตได้งานแบรนด์คุณลูกค้าบางคนเขาเรียกอะไรโพสต์ขายในเน็ตอ่ะ นี่ งานแต่งขาดงานสีฟอกนะคะค้ารวมมาเลยแล้วตัวเนี้ยอย่างที่บอกว่าพอเป็นงานเกรด A อ่ะลูกค้า มันจะมีความแบบพรีเมียมก็คือแบบหัวเยอะ
ใช่ค่ะ งานหัวเยอะ
หัวเยอะนะคะหัวเยอะงานสภาพสวยๆนะคะงานเขาเรียกว่าอะไรเทียบมือหนึ่งอ่ะ
อุ๊ยสวย
ออกดีมาก
ตัวยาวตัวนี้ของ จี ยู จ้ะ
เธอเจอ จี ยู ใช่ไหม
อุ๊ย
ฉันก็ จี ยู เหมือนกันจ้าดูลูกค้าใหม่ไม่ใหม่อ่ะดูเอานะป้ายยังอยู่เลยอ่ะป้ายครบ
ป้ายห้อยด้ว ย
รีดแล้วแขวนขายได้เลย
ใช่ แทบไม่ต้องเอาไปซักแล้วลูกค้า เนี่ย รีดแขวนเลยสวยมากตัวนี้
อุ้ยเนี่ยสวยมากเนี่ยลูกค้าแบรนด์ออกไม่หยุดเลย
ตัวสั้น
จี ยู อีกแล้วจ้ะน้องเซน
โอ้โห จี ยู มา
ตาการตามากบอกแล้วว่าเดี๋ยวมารอลุ้นทรงแล้วก็รอลุ้นแบรนด์พร้อมๆกันนะคะเดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาไว้แล้วเออเดี๋ยวให้แอดมินปักหมุดราคาอันนี้งานสีฟอก ทรงสอบผ่าหน้าของ จี ยู
แอน
ราคาตามนั้นเลยค่ะลูกค้าขาร้อยโลนะ สี่พันห้าร้อย บาท
โอ้โห
นะคะกระสอบรีวิวยังว่างตัวนี้กระสอบรีวิวไม่ได้มีเจ้าของนะนะคะกระสอบรีวิวยังไม่มีเจ้าของเพราะฉะนั้นใครอยาก
วะ ดูนี่
ซี เอฟ นะคะลูกค้า สี่พันห้าร้อยค่ะ
โอ้โห สวยมาก
สี่พันห้าร้อย ส่งฟรีกระสอบรีวิว ซี เอฟ กันเข้ามาได้นะคะ
คุ้มมากลูกค้า
เออคุ้มจำนวนตัวเยอะค่ะสองยี่สองห้าโดยประมาณ นะคะสองยี่ถึงสองห้าโดยประมาณแต่แต่แต่ว่ารหัสเนี้ยเขาจะเป็นงานติดตัวยาวเยอะกว่า
ใช่
เยอะกว่างานของ เค ดับเบิลยู อี
ใช่ งานเอาไปทำกำไรได้
อืมเพราะฉะนั้นใครที่อยากเน้นตัวยาวนะคะเปิดเจอตัวยาวออกเยอะหน่อยก็แนะนำตัว เอฟ เจ เจ็ดสิบเจ็ด นี้เลย
อืม สีก็แบบสีเข้มก็มีเนี่ย ยีนสีเข้ม
มันจะคละสีเลยลูกค้ายีนมาทุกเขาเรียกว่าอะไรนะทุกทุกเฉดทุกโทนอะ
ใช่ค่ะ ใช่ มาทุกโทนสี
นะอุ้ยอันนี้จะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรงานเหมือนบอลลูนอะ ทรงบอลลูน งานแฟชั่นสวยๆแบบนี้นะคะ ของป้ายฟูจินะ เอฟ เจ เจ็ดสิบเจ็ด อุ้ยลูกค้าตัวเนี้ยไม่ค่อยได้รีวิวบ่อยนะเออเปิดเปิดเปิดดูงานแล้วก็คือแบบ เออสวยนะสวยจริง ราคาคุ้มค่าค่ะ สี่พันห้าร้อย บาท รีวิวส่งฟรีเหมือนเดิมค่ะนะคะใครที่มาดูรีวิวอยู่ตอนนี้กำลังรีวิวงานยีนของป้ายฟูจิยาม่างานญี่ปุ่น
อืม ค่ะ
เกรด A เกรดสวยนะคะ งานสวยงานสะอาดตำหนิน้อยนะคะ หัวเยอะหางไข่ได้ แบรนด์มีให้ลุ้นทุกลูก ก่อนหน้านี้ก็คือแบบ ทั้งรี จี ยู ออกไม่หยุดนะคะ หางมี ติดไปน้อยมากตำหนิก็คือ หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ลูกค้า
ใช่ค่ะ
ตำหนิงานยีนที่จะเจอส่วนใหญ่นะ งานยกกระสอบ ตำหนิคือเจออยู่แล้ว แต่แต่พอเป็นงานยีนใช่ไหม เขาจะเจอเป็นแบบ มีติดเหลือง
ใช่ค่ะ
มีติดเหลือง เต็มที่ก็แบบกระดุมหายบ้าง ตะขอหายบ้างนะคะ เล็กๆน้อยๆ หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จ้ะ นะคะ หนึ่งถึงสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้ย
เนี่ยดูดิ ติดตัวยาวเยอะต้องป้าย เอฟ เจ จ้ะพี่ นะ ตัวสั้นถามว่าโอ๊ยแล้วมีติดตัวยาวมันออกตัวสั้นมันก็ออกตัวสั้นนะแต่ว่าติดตัวยาวเยอะต้องป้าย
ใช่
เอฟเจ
ใช่ ตัวยาวค่อนข้างจะออกเยอะ
เออเพราะว่าอย่างที่แจ้งตอนต้นคลิปอะทุกป้ายก็คือเป็นงานคลาสั้นคลายาวมาอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะ เป็นงานคลาสั้นคลายาวมาอยู่แล้ว งานยาวล้วนอะที่โกดังยังไม่มีนะจ๊ะพี่
อ่ะ ยูนิโคจ้า
แบรนด์มีออกเรื่อยๆนะคะ แบรนด์ออก แบรนด์ออกเรื่อยๆ แล้วไซส์ก็ประมาณนี้เลย S M L X L นะคะ L ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสอง ไซส์เอเชีย
มาอีกแล้วผ่าหน้าด้วยเป็นของงาน จี ยู จ้า
จี ยู ออกอีกแล้ว จียู
โห
ออกไม่หยุด เออกระโปรงของ จี ยู อ่ะ ทรงสวยนะ ทรงสวยนะ
ใช่ใช่ เขามีความแบบ น่ารักเกาหลี
เนี่ย ผ่าหน้าผ่าหลังมาหมดนะลูกค้าไปคะไปลุ้นได้
แฟชั่น
ทรงก็ออกประมาณนี้ ไม่แก่ไม่เฉมไม่เชย
อ่ะอันนี้ก็ของ
นะคะ
จี ยู อีกแล้ว
ทรงกำลังสวยอ่ะ เนี่ย ทรงกำลังสวย ทรงกำลังใส่เลยเอวสม็อก
แล้วสั้น
เอวตะขอ นะคะ ค้ารวมมาหมด ตัวนี้สองยี่ถึงสองห้าจ้ะนะคะ สองยี่ถึงสองห้า แล้วก็ลูกค้าใครที่อยากได้ไปติดร้านลงตลาดนะคะ ตัวนี้ยิ่งแนะนำเลยเพราะว่าราคามาถูกนะร้อยโลตัวนี้กระสอบรีวิวส่งฟรี ใครที่อยากได้ลูกใหม่ไปลุ้นนะลูกค้าหรือว่าอยากเหมาตัดล็อต
หืม
ขายส่งนะคะ อยากได้ไปแบบพี่ไปขายยกลูกเองนะคะ
งานปัก ค่ะ
อยากได้ราคาส่งคุณพี่ทักแชทสอบถามแอดมินได้เลย ขอราคาได้เลยสิบลูกมีราคาส่งไหม เพราะว่าตัวเนี้ยงานสวยน้องแนะนำเลยใครที่เอ่อ ส่งต่อ
ใช่
ขายต่อยกลูกนะคะพ่อค้าส่งนะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำ
งานปักมาอีกแล้ว
เนี่ยงานปักแล้วก็ป้าย จี ยู
งานปักก็มีหลายตัวแล้วนะ อันนี้
สวยนะ งานเกรด A เลย
เป็นป้ายของเบตตี้สมิธจ้า โอ้โห งานปักก็มีออกนะลูกค้า
นี่ตัวยาวยาวแค่ไหนถามใจเธอดู ยาวมากยาวมากนะคะ ลูกค้าแล้วก็เหมือนเดิมนะ ใครที่ยังอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายมีนาทีทองนะคะไลฟ์สดนะสินค้านะคะ โปรโมชั่นก็ดีนะ งานกระสอบรีวิวก็ดี เซลล์ให้นะคะ แบบราคาแบบจุกๆ
สีดำ
เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นรอติดตามด้วย
รอติดตามเลยบ่ายสองต้องห้ามพลาด
อุ้ยสวยอะตัวเนี้ยรุ่นเนี้ย
อุ๊ย
เป็นงานแบบคล้ายๆแบบงาน two-tone อะ
คล้ายๆตัวแรกนะ แต่เป็นแบบ
แต่เป็นทรงสั้น
ฉบับสั้น
ทรงสั้นเป็นงานทรงสั้นโอ้จำนวนตัวเยอะมากลูกค้า ใครที่ดูมาตั้งแต่ต้นนะ เห็นงานแล้วชอบนะคะ
เรด
เนี่ย ป้ายทรัสดี เป็นงานทรงแบบเนี้ย ทรงยาวๆ
อืม
เอวเล็กเอวน้อย
กระดุมแน่น
นะคะ สาวๆ คนไหนนะคะชอบนะคะแม่ค้าคนไหนชอบบ้านไหนชอบ กระสอบรีวิวก็ ซี เอฟ ย้อนหลังกันมาได้เลย
อุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะ
อุ๊ยแนวแบบ
อันนี้น่ารักอ่ะ
เก้าสิบวาย
เออ
ทู เค เก๋ๆเก๋ๆ
น่ารักมากเลย
วายทู เค
ฉันชอบ นี่ข้างหลังมีแบบอย่างนี้ด้วยปักมาหวานหวาน
ก็สวย คลาทรงรวมทรงมาแบบนี้เลยค่ะ เอฟ เจ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เอฟ เจ เจ็ดสิบเจ็ด งาน หนึ่งร้อยกิโลราคาเพียงแค่ สี่พันห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ ลูกค้าขาใครไม่อยากเสียค่าส่งเพิ่มนะคะ แอบกระซิบแอดมินขอกระสอบรีวิวได้เลยนะคะ ขอกระสอบรีวิวได้เลยค่ะ กระสอบรีวิวนะ
ใช่
จัดส่งฟรีทั่วประเทศเหมือนเดิม ร้อยโลค่ะ ตัวนี้นะคะ สองร้อยยี่ สองร้อยห้าสิบ หนักนะ งานยีนน่ะลูกค้า
อุ้ยงานปักมาอีกแล้วนี่
เราได้งานสวยเนี่ย เกรด A จริงๆ
งานปักมา
เนี่ยตัวยาวมีซับใน
อือหือ ยาวอลัง
ใครที่ขายแบบเป็นแนวทั้งคาวบอย
มูซี่
แนวคาวบอยแฟนซีอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยก็จะตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าติดตัวยาวเยอะ
ใช่
รีวาย
อุ้ยมาอีกแล้ว จี ยู
แบรนด์ออกดีไหม
ใช่ แบรนด์ดีมาก
แบรนด์ออกดีนะ
ออกเรื่อยๆเลย
สั้นคละยาวนะลูกค้า สั้นคละยาวนะ แล้วเป็นงานเกรด A สวยอะ่ะ ตัวเนี้ย รุ่นเนี้ย งานสวยเลย ใครที่ขายงานกระโปรงอยู่แล้ว หรือขายแบบ เนี่ย ลูกค้าแบรนด์ออกดีไม่ได้จกตานะ L ออกอีกแล้ว
โอ้โห แบรนด์ L
แบรนด์ดังก็ออกนะคะ แบรนด์ขายดีก็ออก
งานปักมาอีก
ยืนพื้นเลยกระสอบญี่ปุ่นนะ เน้นแบรนด์ เน้นแบบสวย เน้นความสะอาดนะคะ
ค่ะ
ผ้าช้ำน้อย งานพร้อมขาย ยิงป้ายแล้วเทียบงานมือหนึ่ง ต้องงานแบบ
ผ่าหน้ายีนสีครีมนี่
ฟูจิเจ็ดสิบเจ็ดนะ สวยอะเนี่ย
ใช่
บางคนเอาไปแต่งขาด บางคนเอาไป ดี ไอ วาย ทั้งแบบ paint
เนี่ย
นะ paint เป็นงานแบบชิ้นเดียวในโลก เออ ชิ้นเดียวเท่านั้นนะคะ
ใช่
เขาก็ขาย
ไม่เหมือนใคร
ทำราคาได้อีก นี่ หรือบางคนจะเป็นแบบว่า ยิง arm รีด arm อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ สกรีนอ่ะเออ
ใช่สกรีน
ทำเป็นลายสกรีนเท่ๆนะ ช่วงนี้ก็คือแบบงานกระโปรงจะขายดีเหมือนกันนะ
เฮ้ยอันนี้เป็นแบบสองชั้น
สีเข้มสีอ่อนคละรวมกันมาเลยจ้ะลูกค้า อุ้ยลมแรงนะ
รมดี
บอกแล้ววันนี้อากาศดี วันนี้อากาศดี ผ่าหลังแบบจุกๆอ่ะยั่วๆเลยตัวเนี้ย ผ่าขึ้นมานี่ ของป้ายซัมติงจ้ะ เซ็กซี่ไง เป็นแบบเซ็กซี่
เฮ้ยอันนี้เป็นแบบ
ไม่ได้ไม่ได้ เป็นแบบเซ็กซี่
วินเทจเหรอ
เออ ต้องขอนั่งรีวิวเลยนะ
มันเริ่มมันเริ่มร้อน
วันนี้คือแบบ ให้ลูกค้าเห็นงานแบบ เกือบเกือบทุกตัวชัดๆเลย
ชัดๆเลย
ชัดๆเลย
ไหนๆก็แบบไม่ได้รีวิวนานแล้ว
ใช่ มาถือว่ามาทำรีวิวให้ลูกค้าเลยนะจริ่งๆ
ใช
<laughs> เอาตัวแบบหัวเยอะไง หัวมันเยอะ นี่ตัวยาว ใครอยากได้ไปขายส่งนะลูกค้าขา ตัวนี้นะ ทักแชทหามินเลย ขอราคาเลยนะคะสิบสอบ ยี่สิบสอบ มีราคาส่งแน่นอน อุ้ยมีแบบยีนสีชมพูตัวนี้ของป้ายเอิร์ธ
อุ้ย น่ารักหวานหวาน
ของงานเอิร์ธจ้ะ
นี่
นะคะ ของงานเอิร์ธจ้ะ
อันนี้เขาก็จะเป็นแบบ ติดกระดุมสองชั้น
เออ อันนี้ของอะไร คอซ่า
คอซ่า
เห็นไหม ป้ายมีแบรนด์มีออก อ่ะ งานแบรนด์คอซ่าค่ะ ช่วงบ่ายเดี๋ยวมีไลฟ์สดนะคะ ลูกค้าขาแจกโปรโมชั่นนะคะ แล้วก็สินค้านาทีทองนะ บอกกันตั้งแต่แบบช่วงเช้าแบบนี้เลย แอบกระซิบบอก นะว่าจะมีเซอร์ไพรส์ช่วงบ่าย แล้วก็รอติดตามกันได้ ใครไม่อยากพลาดนะคะ ลูกค้ารีบไปนะคะ กดกระดิ่งเปิดแจ้งเตือนเลยอุ๊ยอันนี้เป็นแบบงานกระดุมหน้า
จี ยูจ้ะ
ติดกระดุมนะ
จี ยู ออกดีนะ
จี ยู ออกเยอะ
ใช
ยืนพื้นเลย
่
เพราะว่า จี ยู เขาจะทำกางเกงอ่ะสวย อันนี้ป้ายหงีอีก่แล้ว
ใช
จะเป็นงานแบบของญี่ปุ่นแท้ เอลสม็อกนะ ลูกค้าดูผ้าได้นะคะ งานจริงอ่ะสีเข้มกว่าในไลฟ์
อุ้ยตัวยาวสวย
งานจริงอ่ะสีเข้มกว่าในไลฟ์นะลูกค้า แล้วบอกเลยว่างานผ้าจริงอ่ะคือสีสดมาก ใครอยากได้กระสอบรีวิวนะ ลูกค้า ซี เอฟ มาได้เลย น้องบอกเลยคุ้มมาก สี่พันห้าร้อย บาท ส่งฟรีนะคะ ลูกใหม่ไม่ได้ส่งฟรีนะ ลูกใหม่ต้องขออนุญาตไม่ได้จัดส่งฟรีให้นะคะ นี่ของยูนิโคใหม่ไม่ใหม่ลองดูเอาลูกค้านะ
โอ้โห สีแบบเข้มดีมากตัวนี้
เข้มปัดบอกเลย
ใช่
Blue Mountain นะคะ ตัวสั้นตัวยาวค้ากันมานะลูกค้าทุกลูกเลย น้องก็ยังไม่มีงานยีนยาวล้วนนะ แต่ถ้าอยากได้เน้นยาวออกเยอะนะคะ มีติดยาวออกเยอะหน่อยก็คือ เอฟ เจ เจ็ดสิบเจ็ด นี่แหละ
เนี่ยผ่าหน้ามาอีกแล้ว
นะ
ผ่าหน้าผ่าหลังผ่าข้าง
จริง เนี่ยสวย
มีออกมาหมด
ขายงานกระโปรงอยู่แล้วหรือเน้นแบบเอาไป mix and match เอาไป ดี ไอ วาย นะคะ ไปแต่งอะไรเพิ่มนะคะ จะเป็นรีด arm งาน paint งานสกรีนลายเพิ่มให้มันแบบ
ค่ะ
street ให้มันน่ารักหรือว่าเน้นขายแบบชิ้นเดียวในโลก งาน ดี ไอวายงาน handmade
ใช่ไม่เหมือนใครไม่ซ้ำใคร
นะ ก็จัดได้เลย
โอ้โห ตัวนี้ดูปักมาแบบ ด้านหลังนี่
อุ๊ย
สวยมาก
เนี่ยใครมีจักรเอาไปปักลายได้นะ
เนี่ยอันนี้จะเป็นของแบรนด์ซาร่านะคะลูกค้าซาร่า
อ่าเห็นไหม
เนี่ยลูกค้า
งานสวยๆอะไรเนี่ยดูแบรนด์ได้เลย
ใช่เอาไปทำงานฝีมืออย่างนี้ก็ได้นะถ้าใครทำเป็นนะ
เนี่ยตัวสั้น
เอาไปปักลวดลายน่ารักน่ารัก อัพราคางานขึ้นไปอีก
ยีนฟอกนะคะ ยีนสีเข้มสีอ่อนนะ ยีนสีดำสีกรม นะคะ คละรวมกันมา คละรวมกันมานะคะลูกค้า
โอ้ยอันนี้
อุ้ยก็หลากหลายนะเอาจริง
ทรงสวย อันนี้เป็นของ มูซี่เดนิม
ครับ
โอ้โห เรียกได้ว่าโชว์ทุกตัวจริงๆงานแบบ
อืม โชว์ทุกตัวจริงๆ เพราะว่าอยากให้ลูกค้าเห็นงาน เพราะว่าตัวเนี้ยอย่างที่บอกไม่ได้รีวิวบ่อยๆ เพราะฉะนั้นต้องรีวิวแบบให้ชัด
ใช
จัดเต็มงานใหม่ป้ายห้อยงานโลงานล้างสต็อกก็มีติดปนไปนะลูกค้า
่
เพราะว่างานกระสอบญี่ปุ่นอย่างที่บอกอะสเปคผ้า นะคะสภาพผ้ามันมันคุ้มค่านะมันน่าเล่น งานใหม่งานสะอาด แบบก็คละกันมานะลูกค้า Forever ยี่สิบเอ็ด อันนี้ซิปหลัง
โอ้โห
เป็นงานซิปหลัง
ตัวสั้นน่ารักมาก อันนี้เป็นของนิโกแอนจ้า
นิโกเอ็น นะคะ ตามด้วย ด้านหลังของ จี ยู นะคะ
อ่ะจี ยู มาอีกแล้ว
จี ยู งานงานป้ายนะลูกค้า
ตามด้วยตัวยาวของจี
อุ้ยงานทำราคาเยอะหัวออกเยอะ
ยูอีกจ้า
ทุบกระดิ่งกันมือแตกอ่ะจริง เพราะว่าแบรนด์เยอะมาก
จี ยูมาเรื่อยๆใช่
ทรงสวยด้วย กระสอบรีวิวยังว่างนะคะ รีวิวมาจนถึงตอนนี้เนาะ ลูกค้าจะก้นกระสอบแล้วนะคะ ก้นกระสอบแล้วจำนวนตัวอย่างที่แจ้งเลยสองยี่ถึงสองห้าโดยประมาณนะคะสองยี่ถึงสองห้าโดยประมาณนะคะซิปหน้าผ่าหน้าขาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะทรงสั้นทรงยาวนะคะ
ทรงน่ารัก ค่ะ
คละรวมกันเลย เอฟ เจ เจ็ดสิบเจ็ด ตัวนี้งานเกรด A เกรดพรีเมียมนะเนี่ย งานป้ายแบรนด์ทรงสวยๆนะต้องแงะดูแบรนด์เลยนะ
โอ้โห
เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นงานแบรนด์จริง งานแบรนด์นะจับแล้วรู้เลย ป้ายเอิร์ธอีกแล้ว
อันนี้ เป็นแบบสีน้ำตาลนี่มีกระเป๋าข้างด้วย
เอออุ้ยสีหายากนะ
แล้วก็เป็นแบรนด์จี
สีหายากนะ
ยู ด้วยค่ะ
ของ จี ยู จ้า เนี่ยน่ารัก
โอ้ ตัวนี้หนักจัง
สวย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 ๆทรงเกา งานแฟชั่น งานญี่ปุ่นเขาจะมีความแบบ
หุย
สะอาดนะ
อันนี้มีความแบบ
บราวนี่ standard อีกแล้ว ทรงแบบนี้น่ารักน่ารัก
เท่มาก
อันนี้สวยอีกแล้วว่า
ตัวนี้หนักนะสวยด้วย
คลาสไซส์ S M L X L นะคะ ลูกค้าขาตัวนี้จะเป็นงานญี่ปุ่นร้อยกิโลนะคะ
ค่ะ
ราคาตามที่ปักหมุดเลย เอฟ เจ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ สี่พันห้าร้อย บาท อยากได้ถูกลงอีก เพราะว่าพี่เอาไปส่งต่อ
ค่ะ
นะคะ เอาไปขายต่อทักแชทขอราคาส่งกับแอดมินได้เลยค่ะ
ไปค่ะ
สิบ สอบ ยี่สิบ สอบ อยากเหมาตัดล็อตได้ราคาถูกลงอีก ต้องบอกว่าโกดังอ่ะ ขายราคาส่งตั้งแต่กระสอบแรก
กระสอบแรกใช
นะคะการันตีว่าราคานี้ถูกแล้วคุ้มมากนะคะหนึ่งร้อยกิโลนะ
่
สี่พันห้าร้อย บาท สองร้อยยี่สิบ สองร้อยห้าสิบ ตัวโดยประมาณ งานสวยงานฉ่ำงานสีจริงนะพี่ เข้มกว่าในกล้องนะคะ การันตีเลย่ว่างานถูกใจคุณลูกค้าหลายๆคนแน่นอน
ใช
นะ ซื้อไปปล่อยขายปลีกก็ดี ปล่อยขายส่งก็ดี คัด สิบยี่สิบ ตัวขายนะคะ ตัวนี้ซักยิ่งซักยิ่งรีดยิ่งสวย
ใช่ค่ะ
อืมทรงก็คละกันเลยนะ
นี่
จะเป็นแนวแฟชั่น แนวเอ่อหวานหวานเรียบๆนะ หรือจะเป็นแนวแบบ วาย ทู เค งานวินเทจ
วิอันนี้
ก็มีติดไป
นี่มีกระเป๋าข้าง น่ารักมาก วิฉันชอบ
เอาจริงสวยหลายตัวนะเนี่ยมาจนก้นกระสอบแล้วสีเข้มๆเนี่ยยังออกดีอยู่เลยลูกค้า
สวย ใช่ยังออกดี
นะคะ เดี๋ยวรีวิวคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะคะ ใครถูกใจ เอฟ เจ เจ็ดสิบเจ็ด นะ โอ้ยดูมาตั้งแต่ต้นนะคะ น้องขาพี่อยากได้หนึ่งกระสอบ พี่อยากได้ห้ากระสอบ พี่อยากได้สิบกระสอบ ก็ไปทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะ
ใช่
นะให้แอดมินเขาเช็คทั้งค่าส่งแล้วก็ราคาส่งให้นะให้ได้ถูกกว่านะคะราคาปลีกอีก อ่ะ ลูกค้าฝากไว้เท่านี้นะคะ กับงาน เอฟ เจ เจ็ดสิบเจ็ด นะ เดี๋ยวช่วงบ่ายมีไลฟ์สด
ค่ะ
นะคะ งานนาทีทองหรือสินค้าจัดโปรโมชั่นลดราคานะคะ สุดคุ้มมาก ห้ามพลาดนะ เดี๋ยวแอดมินไป standby รอแล้วอย่างที่แจ้งนะ ลูกค้าประมาณช่วงบ่ายๆ บ่ายสองบ่ายสามกำลังดี ห้ามพลาดชาร์จแบตเติมเน็ตให้พร้อมนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันนะลูกค้า เดี๋ยวนี้พลอยแล้วก็พิงค์ไปก่อนนะคะ ลูกค้าขาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ